สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ช่องภูผาชัย ชาแนล นะครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกแล้วขณะแมคโครกำลังขุดทำงาน ฝนตกลงมาน้องมนอยู่ไหนครับ FC มองหาน้องมนด่วนนะครับ นะครับ เปียกแล้วครับ วิ่งแล้วครับ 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 ผมบอกแล้วว่าฝนจะตกฝนจะตกวิ่งเร็วๆครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งมาถึงนี่เปียกหมดพอดีครับ นะครับ มาแล้วมาแล้ว นะครับ
ไปวิ่งใหม่
นะครับ วิ่งมาเมื่อกี้ นี่ครับฝนตกนะครับ ฝนตกแล้ว FC รับรองได้น้ำแน่ๆ
ไปไปดูไปดูทางน้ำจากถนนว่ามันไหลลงไหลลงคลอง
อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูตรงร่อง เอ้ยมันเดี๋ยวค่อยไปดูนะเพราะว่าเดี๋ยวรถไถมาก็ให้เขานั่นให้โอ้รถไถเยอะอยู่แถวนี้เขาทำนา นะครับ เดี๋ยวรอก่อนเพราะมันยังไม่เสร็จเดี๋ยวแมคโครปาดให้อยู่นะครับเพราะแมคโครต้องต้องขึ้นไปแล้วแมคโครจะไปตบตบตบให้หน้าดินมันแน่นนะครับ
โอ้เสื้อเปียก
เปียกดิตกแรงเมื่อกี้นี้ บอกแล้วว่าฝนจะตกฝนจะตกกำลังมันกำลังไปโปรยอยู่ ฝนตกลงมานะครับ เดี๋ยวอาจจะไปรีวิวคลองไส้ไก่น้ำไหลลงคลองไส้ไก่ให้ FC ดู นะครับแต่ตอนนี้ฝนตกยังออกไปไม่ได้ รถจอดอยู่ตรงนี้นะครับไปออกไปไม่ได้เพราะฝนตกแรงมาก ตกบึ้มลงมาเลยนะครับไม่ทันก็เลยวิ่งเข้าที่พักก่อนนะครับ นี่ครับตกแรงเลยนะครับ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในหน้าปู่หงนาปู่หงโอ้ยน้ำตกใส่ทุ่งนา FC เคยเห็นไหมครับ น้ำตกลงทุ่งนา FC เคยเห็นไหมครับ นะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ฝนตกลงมาน้ำลงทุ่งนานะครับลงที่ยอดยอดต้นกล้า <laughs> โอ้ย FC ก็จะว่าแต่มันไม่ให้มันตกลงทุ่งนาแล้วมันจะให้มันตกบนที่ไหนเล่ามันไม่มีทะเล นะครับโอ้ย นู่นนะครับ น้ำตกลงขาวเลยนะครับโอ้โห นะครับขาวเลยฝนตกแรงมากตอนนี้นะครับ ฝนตกแรงมากแมคโครยังทำงานอยู่นะครับแมคโครยังทำงานอยู่ นะครับ พรุ่งนี้น่าจะจบนะครับพรุ่งนี้น่าจะจบในการขุดคลองไส้ไก่ นะครับเสร็จจากนั้นแมคโครก็จะปรับหน้าดินให้มันเรียบๆนะครับขาดเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยเอาดินมาเสริมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะมีเนินดินที่ขุดขึ้นมาจากคลองไส้ไก่นี่ปีกซ้ายและปีกขวาตรงกลางจะเว้นไว้นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วแมคโครก็จะเกลี่ยให้มันใกล้เคียงกันนะครับขาดเหลือยังไงเดี๋ยวค่อยเอาดินมาเสริมอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ชมบรรยากาศฝนตกลงทุ่งนาไปก่อน นะ ผมบอกแล้วว่าตรงนี้นะเป็นวิวที่ดีที่ดีและสวย นะครับแล้วก็ ที่ของเอ่อที่ที่อยู่ตรงข้ามแปดไร่นั้นก็สวยเหมือนกัน ไอ้ตรงนั้นจะเป็นที่มุมสูงตรงนั้นจะ work มากเพราะว่ามันเป็นที่มุมสูงแล้วก็เป็นที่โล่งนะครับ นะเป็นที่มุมสูงและโล่งตรงนั้นก็จะโคตรได้บรรยากาศเลยเหมือนกันที่อยู่ตรงข้ามผมนะ นี่อยู่ตรงข้ามผมไปหน่อยเดียวนี่ตรงข้ามเห็นรถคันสีขาวไหมนั่นแหละตรงข้ามวิ่งเข้าไปอีกแค่ร้อยเมตรจะมีที่แปดไร่ตรงนั้นนะครับ นะมีผู้ใหญ่ใจดีท่านว่าท่านจะเอานะครับก็เลยรอดูผู้ใหญ่ใจดีก่อนท่านจะว่ายังไงนะครับแต่ว่าสวยงามมากๆตรงนั้นนะครับที่แปดไร่ นะครับแต่นี่นี่ของเรานี่ก็ของผู้ใหญ่เดี๋ยวท่านมาปรับปรุงพัฒนาอีกครั้งหนึ่ง นะ แต่ตรงนี้รับรองดูแล้วว่าโอ้โหสุดยอดแมคโครต้องรีบจอดนะครับเพราะว่าฝนตกลงมาแมคโครจะทำงานไม่ได้เพราะว่าดินมันจะติดมือแล้วมันจะขุดยาก นะครับแล้วสำคัญคือหน้าดินมันจะไม่แน่นนะครับนะ ตอนนี้มันก็ตกลงมาทำให้ก็ตกลงมาตอนนี้ดีทำให้ดินที่แมคโครขุดขึ้นมาเป็นคันแทน่ะมันจะแน่นนะครับดินที่แมคโครขุดขึ้นมามันจะแน่นเป็นคันแท นะครับแมคโครก็มาจอดแล้วครับนะครับเข้ามาจอดล่มแล้วแล้วตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วด้วยนะครับนะหมดเวลาแล้วทีนี้เราก็ไปเช็คดูอีกทีหนึ่งตอนนี้น้องมนต์ไปตากฝนอยู่โน่น โน่นน้องมนต์นะครับยืนตากฝนเลย ยืนตากฝนนะครับเพื่อรีวิวให้ FC ได้ดูคลิปกันแบบชัดๆนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่ครับยืนตากฝนเดี๋ยวตอนนี้ฝนพอแมคโครเข้ามาปุ๊บฝนหยุดเลย FC เอ้ย พอเข้ามาจอดปุ๊บฝนหยุดตก นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวดูกัน เดี๋ยวพา FC ไปดูข้างนอก นะเดี๋ยวขอใส่หมวกก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายังไงต่อ อ่ะไปครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วตกแป๊บเดียวแล้วก็หยุดเลย เหมือนเขาบอกให้แมคโครหยุดเพราะว่ามันห้าโมง นะครับห้าโมงกว่าห้าโมงนี้แมคโครจะหยุดทำงานทันทีนะครับเพราะว่าตอนเช้าเขาจะลงกันเขาจะลงแต่เช้าเลย นะครับประมาณหกโมงนี่หกโมงครึ่งเจ็ดโมงเขาก็ลงงานแล้วที่นี่ นะครับ นี่ นี่ครับ
อ่าตามตามนะคะ
นี่อ่ะ
ใช่
แก้วน้ำ
กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านค่ะ
นะครับ
ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี
เดี๋ยวพา FC ไปดูนะครับ ตัวนี้ทำรั้วไม้ไผ่เป็นกั้นแนวไว้ก่อน นะครับทำรั้วไม้ไผ่กั้นแนวไว้เพราะว่าเอ่อจะให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ที่ปลอดภัย นะครับเพราะว่า FC กลัวว่า ห่างจากถนนไม่ห่างอยู่นะครับห่างจากถนนอยู่แต่เราก็จะทำรั้วนะครับแล้วก็ขึงฟางนะครับ เพื่อกั้นแนว ป้องกันนะครับตามที่ FC แนะนำมา อืม น้ำที่ไหลจากถนนปกติมันจะไหลลงโน่นแต่ทีเนี้ยตรงนี้ดินมันยังไม่ดินมันยังไม่อยู่ตัว ดินยังไม่อยู่ตัวนะ FC ถ้าดินอยู่ตัวแล้วเนี่ยน้ำมันจะไหลลงคลองไส้ไก่ได้ แต่ตอนนี้ดินมันไหลน้ำมันจะไหลไปหาที่ต่ำที่สุดก่อน นะนี่น้ำบนถนนเห็นไหมครับมันกำลังไหลไปหาที่ต่ำเรากำลังเดินตามน้ำว่าน้ำจะไหลไปจุดไหนตรงที่ต่ำที่สุด ตรงนี้ครับ นะ ตรงนี้เป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ มันยังไหลไปต่อหนึ่งอยู่ดูซิมันจะไหลไปไหน มันจะไหลไปไหนเดี๋ยวเราตามไปดู มันจะไหลไปไหน มันไหลมาลงตรงนี้ มันไหลมาตรงลงตรงท่อระบายพอดี นะครับ ไหลมาลงตรงท่อเป๊ะเลย เห็นไหมครับ น้ำไหลมาลงนี่เห็นหรือยัง ไหลลงนี่นะครับ นะ เสร็จแล้วมันก็จะไหลลงคลองไส้ไก่ นะครับ นี่ครับน้ำ กำลังไหลลงนะครับกำลังไหลลง มันกำลังซึมซับตามซอกตามมุมก็ดีทำให้ดินมันแน่นด้วย นะครับ นะตรงไหนที่มีน้ำไหลลงนี่ดินจะแน่นหมดเลย นะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับชั้นดินนะครับ FC นะครับ นี่น้ำนะครับ น้ำก็จะไหลซึมซับเข้าไปเรื่อยๆตรงไหนที่มันสามารถมุดได้ที่มันทะลุได้อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับนี่ มันจะผ่านชั้นดินชั้นหินลงไปอย่างนี้เลย นี่ครับดีครับน้ำจะได้แน่นเห็นไหมครับ นะ นะครับก็จะไหลไปอย่างนี้เลย นะมันก็จะไหลซึมเข้าไปในดิน เป็นดินที่เราขุดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยตรงไหนที่มันต่ำก็จะไหลเข้าไป นี่ครับมุมนี้ก็จะต่ำเห็นไหมมุมนี้ก็จะไหลเหมือนกันนี่ เห็นไหมครับเราก็ยักไว้อย่างเงี้ย นะครับมันก็จะลงไปในชั้นดินก็ทำให้น้ำนี่แบบแน่นเลยคราวนี้ดินก็จะแน่นขึ้น นี่ครับ รับรองแน่นอย่างนี้รับรองแน่น นะครับรับรองแน่นแน่ นี่ครับเราเปิดตาน้ำนะครับเปิดตาน้ำให้น้ำไหลมาอย่างนี้ นี่ครับเปิดให้น้ำไหลผ่านมาอย่างนี้เลย มันก็จะไหลเข้าไปอย่างนี้ครับเห็นหรือยัง ไหลปุ๊บมันก็กระจายทั่วหน้าดินมันก็จะเกิดความแน่นของน้ำแล้วคะเนี่ย นะครับ มันก็จะซับความแน่นเข้าไป นะครับถ้าเราเปิดได้หลายจุดนี่น้ำก็จะ ถ้าเราเปิดได้หลายจุดน้ำก็จะเข้าไปหลายจุดมาก นะครับตรงไหนที่มันเป็น ดินต่ำๆอย่างเงี้ยมันก็จะไหลเข้าไปได้ นะครับ เนี่ยเปิดไปเลยอย่างนี้ พา FC เดินดู นะครับ อันนี้ก็น้องๆมวลน้ำมหาศาลนะครับน้องๆน้องๆของมวลน้ำมหาศาล นะครับพา FC ดูครับน้ำไหลไปทางไหน ให้ดูเลยเห็นไหมครับ น้ำก็จะไหลลงคลองไส้ไก่ นะ ก็จะไหลลงคลองไส้ไก่แล้วก็ตามมาดู นี่ครับเราเดินดูน้ำก่อน ว่าตาน้ำมันไปยังไงมันไปลงทางไหน นะครับถ้าน้ำแรงๆจะเป็นยังไง นะครับ ก็พา FC เดินดูเลยอันนี้เป็นบรรยากาศการทำงานพร้อมกับฝนตกเลยนะ นะครับ ทำงานบรรยากาศกับฝนตก ซึ่งมองเห็นอะไรที่ง่ายได้แล้วก็ชัดเจนขึ้น นะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่เห็นไหม พอดินมันได้น้ำปุ๊บมันจะยุบตัวลง แล้วมันก็จะเกิดความแน่นขึ้น นะครับ นี่เห็นไหมครับ ไหลน้ำน้ำจะไหลลงดินที่เขาแมคโครเอาขึ้นมามันเขาจะกดกดลง แล้วได้รับความออพอทำเสร็จปุ๊บน้ำลงมาอย่างเงี้ยนะฝนตกลงมาทำให้ดินเนี่ยแน่นมากๆนะครับน้ำที่ล้นออกจากนี่พอมาจากถนนไหลลงไหลไหลลงตรงดินกั้นก็จะไหลลงคลองไส้ไก่ นะครับเราก็จะได้น้ำ นะครับรับรองไม่มีหมด นะครับรับรองไม่มีหมดสบายหายห่วง ฝนตกแป๊บเดียวเหมือนเหมือนเป็นทางผ่านของฝน นะครับเหมือนเป็นทางผ่านพอฝนตกปุ๊บแมคโครจอดทันที นะครับเพราะว่าขุดต่อไม่ได้เพราะว่ามันเป็นดินเลน นะครับมันเป็นดินเลนมันเป็นดินที่ทำติดมือบุ้งกี๋แล้วจะทำงานยาก นะครับ ตอนนี้พ่อๆก็ลองทำรั้วกันเรื่อยๆรั้วก็เป็นรั้วไม้ไผ่นะครับทำเอารั้วไม้ไผ่มาทำกันก่อนนะครับใช้รั้วไม้ไผ่ทำกันก่อน นะครับ เพราะว่ามันจะได้เอ่อเพราะว่าเราทำแค่ ระยะปีสองปีก็เอารั้วไม้ไผ่เลยก็ได้ นะปีสองปีก็ทำรั้วไม้ไผ่ไปก่อน นะครับแล้วก็เอาอันนี้อันนี้อันนี้เราปักแค่เป็นแนวเฉยๆนะแต่รั้วไม้ไผ่กำลังทำนู่นน่ะนะครับ นะก็เอาไม้ไผ่มาปักปักปัก อ่าลำไม้ไผ่มาปักแล้วก็เอามาขึงตีไม้ไผ่ก็เป็นของของของเราที่เรามีนั่นแหละ นะครับก็เอามาปัก ส่วนลำลำใหญ่ๆที่เป็นเสาเราเราไม่มีเราก็ไปซื้อมานิดๆหน่อยๆทำเป็นเสาหลัก นะต้องใช้เสาใหญ่ๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้แหละครับ FC กับบรรยากาศฝนตกนะครับขณะทำงานอีกแล้วห้าโมง นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะอัปเดตงาน สุดท้ายของวันนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ